อะไรอะไมโลมาแล้วยังไงต่อเอาไมโลซองมาแล้วก็ทำไมอะแล้วยังไงต่อเอาไปเจาะเจาะเจาะแล้วยังไงต่อใส่กระดาษ A4 แล้วก็เตารีดไปรีดรีดไปเรื่อยๆแล้วทำไมอะแล้วยังไงต่อไปแช่ช่องฟิตแกะออกมา เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคนถ้าเกิดเราไมโลไปรีดเตารีดแล้วไปแช่ฟิตมันจะกลายเป็นช็อกโกแลตแท่งอะครับทุกคน ถึงผิวจะสองสีแต่พี่ไม่สองใจนะครับ โอเคครับอันดับแรกผมได้ไปซื้อไมโลกับกระดาษ A4 มาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคครับต่อไปผมจะแกะไมโลออกมาแล้วไปเจาะเจาะนะครับทุกคน ต่อไปผมจะเอาไมโลไปใส่ในกระดาษ A4 แล้วก็เตารีดมารีดๆนะครับทุกคน ต่อไปผมจะเอาไมโลที่โดนเตารีดรีดไปแช่ในช่องฟิตนะครับทุกคน แล้วเราจะมาดูกันนะว่ามันจะกลายเป็นช็อกโกแลตแท่งจริงไหม ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ3 2 1เฮ้ย มันกลายเป็นช็อกโกแลตแท่งจริงครับทุกคน